ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ นามสกุลวุฒิศักดิ์นะครับ รหัสประจำตัวนิสิต 632051037 เรียนคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ครับ วันนี้ก็จะมา present เรื่องสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะครับของกลุ่ม อูรักลาโว้ยนะครับ ครับ กลุ่ม อูรักลาโว้ยนะครับชนพื้นเมืองอูรักลาโว้ยนะครับ เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใน ราชอาณาจักรนะครับ ไทยมายาวนานนะครับ ก่อนที่ประเทศไทยนะครับจะได้รวบรวมแผ่นดิน และประชากรเป็นรัฐชาตินะครับ เพื่อคงความเป็น เอกราช จากการล่าอาณานิคมนะครับ ของชาติตะวันตก ของพวก เขามาตั้งถิ่นฐานอยู่ ดั้งเดิมอยู่ที่บริเวณหมู่เกาะลันตานะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ และก็กระจายตัวออกไปตาม หมู่เกาะต่างๆนะครับ ในแถบทะเลอันดามัน เป็นอาณาเขตของประเทศไทยนะครับ แล้วก็แหล่ง แรกที่ชาวอูรักลาโว้ยนะครับ ลงหลักปักฐานนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายขยายถิ่นฐานไปยัง พื้นที่อื่นๆ เกาะลันตาจึงเปรียบเสมือน เมืองศูนย์กลางของชาวอูรักลาโว้ยนะครับ โดยการศึกษา ถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาว อูรักลาโว้ยนะครับ ในปัจจุบันสามารถค้นคว้าได้โดยทั่วไปนะครับ เพราะมีการจัดการเอกสารประวัติความเป็นมาถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาว อูรักลาโว้ยนะครับ ไว้จำนวนหนึ่ง ทั้งในระบบออนไลน์และเอกสารวิชาการที่อธิบายถึงการวิเคราะห์ถึงประวัติศาสตร์ของชาวอู รักลาโว้ยนะครับ ครับ ถิ่นกำเนิดนะครับก็ชาวพื้นเมืองอูรักลาโว้ยนะครับ ซึ่งเป็น ชนพื้นเผ่า ที่ดำรงชีพด้วยการประมงชายฝั่งทะเล แบบพื้นบ้านนะครับ ในแถบทะเลอันดามัน มีประวัติศาสตร์บอกเล่านะครับ ผ่านบันทึกของนักประวัติศาสตร์ ตะวันตกนะครับ และก็ยังมีนิทานนะครับประจำถิ่นระบุไว้ด้วย ชาว อูรัก ละโวยนะครับก็มีถิ่นฐาน อยู่แถบเกาะมาลากานะครับ เกาะ ลังกาวี อูรักละโวยนะครับมีความผูกพันอยู่กับทะเลเป็นส่วนมากนะครับ มีเรือเป็นเสมือนเพื่อนรู้ใจกันนะครับ เรือจึงมีความสำคัญกับชาวอูรักละโวย ในอดีตซึ่งเปรียบเสมือนได้เป็นกับ บ้านหลังแรก ที่อยู่อาศัยตั้งแต่ ยุคดั้งเดิมนะครับ ที่พวกเขานะครับนำเรือ ท่องไปตามหมู่เกาะ ต่างๆครับได้มีการสันนิษฐานว่านะครับ อูรักละโวยนะครับ อาจจะ อพยพมาครับมาจากบริเวณประเทศ มาเลเซียนะครับและ จากการศึกษาประวัติความเป็นมาของชาวอูรักละโวยนะครับโดยอาศัยเปรียบเทียบรูปร่างนะครับ ลักษณะทางกายภาพก็ เพื่อ ตั้งข้อสันนิษฐานนะครับ อูรักละโวยนะครับได้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม มาลาโยนะครับ และก็โปลีนีเซียนนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการสรุปได้อย่าง แน่ชัดครับ เป็นชนพื้นเมือง เดิมของหมู่เกาะต่างๆ ตามชายฝั่งตะวันตกที่มีเชื้อชาติอะไรหรือเคยอยู่ ในบริเวณใดอย่างแน่ชัด แต่พวกเขาก็เป็นพวกที่ล่องเรือไปตามที่ต่างๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็น เชื้อชาติอะไรครับ ครับก็มาถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวอูรักละโวยนะครับ ก็การทำมาหากินแบบดั้งเดิมของชาว อูรักละโวยนะครับก็คือการตกเบ็ด ดำน้ำแทงปลาหาหอยและล่าสัตว์ต่างๆนะครับทั้ง ด้านทางทะเลและสัตว์ป่าครับเป็นอาหาร ในช่วง มรสุม ออกทะเลไม่ได้ก็ต้อง หลบลมหลบฝนตามชายฝั่ง หรือ ขึ้นฝั่งมาหาน้ำจืด ก็จะ หุงหาอาหารโดยเก็บมะพร้าว เก็บยอดผักล่าสัตว์เล็กตามชายฝั่งสำหรับปรุงอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ หลังจากที่ชาวอูรักละโวยนะครับบางกลุ่มนะครับเริ่มขึ้นมาตั้งแต่หลักแหล่งบนฝั่งนะครับ และเพราะแหล่งที่เคย เร่ร่อนพักอาศัยอยู่ถูกยึดครองโดยกลุ่มชนเผ่าอื่นนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้การทำไร่ปลูกข้าวปลูกผัก ผลไม้ทำสวนยางพารา ต่างๆนานามากมายครับ แต่แบ่งกลุ่มที่อาศัยในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ไม่สามารถปลูกพืชได้ก็ยัง ยึดทะเลเป็นแหล่งเสบียงอาหารหรือเป็น รากฐานของเขาเลยนะครับในการหาอาหารทางทะเล ครับ แล้วก็มา ในเรื่องการกินนะครับหรืออาหารของเขานะครับอาหารนะครับก็เป็นหลัก ของชาวเลนะครับก็คืออาหารทะเลกินและปรุงอาหารด้วยวิธี ง่ายๆนะครับ นอกจากอาหารทะเลแล้วก็ ข้าวนะครับได้กลายเป็นอาหารหลักของชาวอูรัก ละโว้ยนะครับมาช้านานหลังจากที่ติดต่อกับกลุ่มชาวพันธุ์อื่นๆ อูรักละโว้ยนะครับบนเกาะลันตานะครับก็ เคยเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวนะครับไร่และทำการทำนานะครับ มาหลายชั่วอายุคนนะครับหรือหลาย เฒ่าแก่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่ได้สืบทอดกันมานะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับก็เลิกไปแล้วนะครับเพราะมีเพียงแต่ หลักฐาน ยุงข้าวและ ที่นานะครับมะพร้าว เป็น พืชหลักที่สำคัญในชีวิตประจำวันอีกหนึ่งอย่าง ก็ชาวอูรักละโว้ยนะครับ จะใช้มะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักในการปรุงอาหาร คาวนะครับ ตลอดจนใช้ประโยชน์ สารพัดจากส่วนต่างๆในอดีตนะครับไม่มีการแบ่ง มื้ออาหาร จะหุงข้าวทิ้งไว้ หิวเมื่อไรก็กินครับ หิวเมื่อไรก็กินเมื่อนั้น เพราะเขาสามารถอดอาหารได้ทั้งวัน เขาสามารถอดอาหารได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็หรืออาหาร ที่เรากินได้ทั้งตลอดทั้งวันนะครับ เพราะออกทะเลเวลา ไม่แน่นอนนะครับ เวลามันไม่แน่นอนถ้าเราออกไป ข้าง หาปลาหาปูหาปลาในทะเลนะครับเวลามันไม่แน่นอนครับแล้วก็ หุงตั้งไว้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ครับ